เบสคำสิงห์พี่สาวในฝัน โอนเงินแสนวันเกิดน้องชาย สมฉายาตัวเปย์สายจริง ถูกยกให้เป็นพี่สาวในฝันไปแล้วค่ะสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของพ่อบาสสมรักคำสิงห์แม้จะยังไม่เปิดประตูให้หนุ่มคนไหน เข้ามาดูแลหัวใจ หลังประกาศสถานะโสดมาสักพัก จนตอนนี้เจ้าตัวก็เลยมุ่งมั่น โฟกัสแต่เรื่องงาน และหันมาเปย์ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัว เบสได้โพสต์ภาพจัดงานฉลองวันเกิดให้โบ๊ทภูวรักษ์น้องชายสุดที่รัก เปย์หนักจัดให้ทั้ง iPhone รุ่นใหม่ และสลิปโอนเงินแสนเป็นของขวัญ พร้อมเขียนข้อความอวยพรน้องว่า มาช้าแต่มานะ Happy Birthday ภูวรักษ์ขอให้มีความสุข เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนโตเร็วๆ จะได้ทำ YouTube ต่อจากเบส สาวๆ คนไหน อยากมีวาสนาเป็นแฟนน้องภูบ้างไหมเนาะฮ่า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 แอดโบ๊ทคำสิงห์บอกเลยว่าสมฉายาสาวสายเปย์ตัวจริงทำเอาหลายคน ต่างคอมเมนต์อิจฉาน้องโบ๊ทกันเป็นแถวอาทิ มีพี่แบบนี้ไม่มีแฟนก็ได้นะ ฉันมีพี่แบบนี้รักตาย พี่สาวในฝัน พี่สาวเปย์น้องดีแท้ ขอสมัครเป็นน้องสาวพี่เบสได้ไหมคะ Happy Birthday น้องโบ๊ทผู้มีวาสนาที่แท้ true มีพี่สาวน่ารักสายเปย์รักและเป็นห่วงเสมอ น่ารักมากๆค่ะ และอีกมากมาย ขอขอบคุณภาพเบสคำสิงห์โบ๊ทคำสิงห์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ